กลับมาพบกับรายการ Giff Me Five นะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนะคะ คุณตั้มค่ะ
ครับผม
ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพค่ะพี่ตั้มค่ะ
ใช่ครับ
แน่นอนที่สุดค่ะ เราก็ต้องมากับแขกรับเชิญคนสำคัญของเรานะคะ ในวันนี้ค่ะเรานั่งอยู่กับเภสัชกรหญิงค่ะพนิดาบริสุทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเป้ค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเป้ครับ
วันนี้เราพูดคุยกันเรื่องของทรงผมเปีย
ค่ะ
นะคะคุณเป้เคยถักเปียหรือเปล่า
เคยค่ะตอนตอนรับปริญญานี่ก็ต้องเป็นทรงฮิตเลยค่ะ
เด็กๆถักเนาะ
เห
อ๋อเห
สำหรับ
รอ
รอ
คนที่รับปริญญานะคะ
อืมครับผม
อ๋อเพราะมันเก็บได้เขาเรียกว่าเรียบร้อยแล้วมีสไตล์อ่
ครับ
ใช
อืม
ะ
่
ค่ะ วันนี้คุณเป้มีผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยเราในการทำผมเปียให้มันเรียบร้อยแล้วก็สวยงามใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะมี
มีอะไรมานำเสนอบ้างวันนี้คุณ
เชิญเลย
อ่า
เป้
ครับ
ตัวแรกเลยนะคะก็คือเจ้านี่ค่ะ Giffarine Bio Herbal Gel นะคะ
Giffarine Bio Herbal Gel
เป็นเจล
ค่ะเป็นเจ
อืม
อ่าค่ะ
ลจัดแต่งทรงผมตัวที่สองเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
Giffarine Bio Herbal Spray
ครับ
ค่ะ
อืม
Bio Herbal เหมือนกันแต่เป็น Hair Spray โอเค
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ง่ายๆก็คือมีเจลกับสเปรย์ที่ใช้เป็นตัวช่วยใน
อ่า
ครับ
ค่ะ
การจัดแต่งทรงผม
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็สามารถช่วยไม่จำเป็นว่าจะเป็นแค่เปียเท่านั้น
อืม
เวลาเรามีการจัดแต่งทรงผมอะไรเราก็นึกถึงสองตัวนี้ได้เลย
ครับ
คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่ชอบดูแลเส้นผมหรือจะแต่งทรงผมว่าง่ายๆเถอะ
อืม ครับ
ใช่
สามารถใช้สองตัวนี้ได้ต้องถามคุณเป้นิดนึงค่ะว่าตามชื่อมันชื่อว่า
ครับ
Bio Herbal
ค่ะ
อ่าแปลว่ามันเกี่ยวกับเรื่องสารสำคัญอะไรที่ดูมีน่าจะมีจุดเด่นไหมคุณเป้
ใช่ค่ะก็เราใส่สารสำคัญจากธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
เข้าไปนะคะ
อืม
อย่างเจ้าตัว hair gel นี้
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ตัวเจล
ผม
เจลที่ใช้ในการจัดแต่งทรงผมเนี่ยก็
อืม ค่ะ
ครับ
จะมีสารสำคัญจากธรรมชาติที่เรียกว่า
ครับผม
Cold Fruit Extract
Cold Fruit Extract แปลว่าอะไรอ่ะ
Cold Fruit Extract คืออะไรครับ
เป็นสารสำคัญจากธรรมชาติเป็นชื่อพืชนะคะ
เป็นเป็นพืชนะคะคุณเป้
อืมครับผม
ใช่อันนี้นะคะเขาก็จะมีคุณสมบัติในการบำรุงเส้นผม
อืมค่ะ
ครับ
อื
นะคะ
ม
นอกจากนี้ก็ยังมี chamomile extract
อ๋ออันนี้
Chamomile
ค่ะ
เราได้ยินบ่อยพี่ตั้ม
Extract ครับ
ใช่ ที่ใช้ในการเหมือนเอ่อดูแลเรื่องทำให้เส้นผมเนี่ยรู้สึกว่ามีอาการเอ่อมีความชุ่มชื้นมากขึ้น
อ
อืมครับผมื
นะคะแล้วก็
ม
เรียบเนียนมากขึ้นนั่นเอง
ครับ
อืม
ค่ะ
ครับมีอะไรอีกไหม
ค่ะเรียกได้ว่ามันสามารถจัดแต่งทรงผมได้ด้วยแต่ไม่จำเป็นแบบไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปทำร้ายอ่ะ
ครับ
ใช
ครับ
เพราะมันมี่สารสำคัญเยอะแยะมากมายที่ช่วยบำรุงเส้นผมของเรา
ใช่
ที่สำคัญคือมาจากธรรมชาติ
ค่ะ
อ่
มาจาก
ใช่ไหมครับ
า
ธรรมชาติ Cold Fruit Extract ตัวแรกที่
ครับ
ค่ะ
เป้บอกไปเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเหมือน
ค่ะ
mucilage เป็นคล้ายๆเอ่อเอ่อเยื่อเหนียวเอ่อเมือกเมือกเหนียวเหนียวเอาไว้เคลือบผม
อืม
ครับ
นะคะแต่ว่าจะดูเป็นธรรมชาติ
อืม
อ๋อลักษณะของเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับส่วนที่จะมาเคลือบผมให้เป็น
ใช่
ค่ะ
ธรรมชาติเงางามประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
อืม
คุณเป้แล้วอย่างนี้มันจะล้างออกง่ายไหมอ่ะพอฟังว่ามันมีเหมือนมีสารเคลือบผม
อ่า
ครับ
สารเคลือบผมตัวนี้ก็ละลายน้ำล้างออกง่าย
อืม
นะคะ
ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าในตัวเจลเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษกว่าสเปรย์อยู่นิดนึงนะคะก็คือเขาจะใส่สารที่ช่วยในการ
ค่ะ
fix รือว่าช่วยในการจัดแต่งผมให้อยู่ทรง
ครับ
ได้มากกว่าสเปรย์
อืม
อืม
เพราะ
ค่ะ
แปลว่าจัดแต่งทรงได้ง่ายกว่า
ฉะนั้น
พูดง่ายๆ ใช่
เอ่อ
ค่ะ
ไหมครับมีความแข็งตัวหรืออะไรเร็วกว่าประมาณนั้นหรือเปล่า
ได้ง่ายกว่า ใช่มันเหมือนกับผมที่จัดแต่งด้วยเจลเนี่ยจะรู้สึกว่าเรียบเนียนแล้วก็เป๊ะกว่า
อืม ครับ
อ๋อ
อืม
นั่นเอง
อันนี้คือความแตกต่างระหว่างเจลกับสเปรย์คุณเป้ว่า
ใช
ครับ
อย่างนั้น่
ครับ
ค่ะและตัวเจลเนี่ยค่ะคุณเป้ค่ะมันมีจุดเด่นหรือมีความพิเศษมากกว่ายี่ห้ออื่นๆยังไงคะเจลตัวนี้
ก็คือเขาจะช่วยให้ผมเรียบเนียนโดยที่แห้งเร็ว
อืม
ครับ
นะคะไม่ได้ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะเอาไว้เลย
แห้งเร็ว เออใช่เพราะบางคนเนี่ย
อื ม
บีบลงมามันจะเหนียวแบบคือทำอย่างอื่น
ครับ
ค่ะ
ต่อไม่ได้ต้องไปล้างมืออีกอะ
ครับ
ใช่แล้ว
แต่อันนี้คือไม่
ผมก็ดูเหนียวแล้วก็ดู
ใช
เออ
บางครั้งก็ดูเหมือนไม่สะอาดประมาณอย่างนี้แต่ว่าตัวนี้จะ
่ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่จะดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาติ
ใช่ เรียบเนียนแล้วก็
อืม
แต่ว่าเรียบเนียนแล้วก็ยังมีการเคลือบผมให้ดูเงางามได้อีกด้วย
อืม ครับ
นะคะ
ค่ะวิธีการใช้ล่ะคะคุณเป้เวลาปกติเวลาเราจัดแต่งทรงผม
อ่าอย่างตอนตอนเราถักเปียอย่างเงี้ยค่ะเรา
ครับ
ค่ะ
ก็อาจจะอ่าตักเจลมาเล็กน้อย
นะ
ไว้ที่
ครับ
ไว้ที่มือบีบ
มือ
ครับ
มาค่ะ
ใช่ไว้ที่มือให้โดนนิ้วนิดหน่อยเวลาเราดึงเส้นผมเวลาเราจัดแต่งเส้นเส้นผมตอนถักเปียอย่างเงี้ยค่ะก็เจ้าตัวเจลเนี่ยก็จะไปสัมผัสกับเส้นผม
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็จะช่วย fix แล้วก็ช่วยจัดแต่งทรงผมได้ตั้งแต่ตอนถักเปียเลย
อืม
ค่ะถามคุณเป้ต่อว่าเมื่อกี้คุณเป้บอกว่ามันละลายในน้ำค่ะพี่ตั้มถ้า
อืม
ค่ะ
เกิดสมมติว่าผมเราหมาดหมาดนิดนึงเนี่ยเจลมันจะติดไหมอะคุณเป้
เจลติดอยู่ค่ะแต่ว่าแนะนำให้ใช้ตอนผมแห้งแล้วดีกว่า
อ่าผมแห้ง
อ๋อเหรอเป็นเทคนิคใช่ไหมครับอย่างนี้
ค่ะ เป็นเทคนิค
ครับ
ค่ะ
แล้วมันเปลี่ยนทรงระหว่างวันได้ไหมคือบางทีตอนเช้ามาเราแบบเรียบใช่ไหม
อ่า
เอาแนวหนึ่ง
เอ่อตอนแบบกลางวันอยากแบบกลับไปอีกแสกหนึ่งได้ไหมคุณเป้
ครับผม อืม
ถ้าเป็นตัวเจลอ่ะเป้จะเน้นการเรียบเนียนเป๊ะ
ครับ
อ๋อ
ไม่มีไม่มีชี้ฟูออกมา
เอาแบบไม่กระดิก
อืม
ไม่กระดิก
ก็แปลว่าเหมาะกับเปียไงใช่ไหมครับเปียนี่มันต้องถักแล้ว
ใช่
อ่า
ก็ต้องดูเผื่อรวมก็ต้องทำให้แน่นไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
เปลี่ยนแปลงมาก
ใช่ถ้าถ้าอยากดูเป็นธรรมชาติหรืออยากเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างดูดู
อืม ค่ะ
soft ๆหน่อยก็จะต้องเป็นตัวสเปรย์
ค่ะ
อื
ค่ะ
นะคะ
ม
อ๋อคุณเป้ถามเรื่องเจลนิดนึงค่ะเจลที่ดีค่ะคุณเป้เนื้อเจลเนี่ยมันมีวิธีการสังเกตไหมคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อ่า
ว่า
เช่นแบบเวลาเราไปเลือก
เนื้อเจลที่ดีจะเป็นยังไง
คือเจลในท้องตลาดมันเยอะแยะอะคุณ
อืม
ใช่
เป้คราวนี้เราจะสังเกตได้ยังไงว่าเจลไหนเป็นเจลที่ดีหรือเจลที่ไม่ดี
ค่ะ
ดูสีได้ไหมหรือดูความนุ่มได้ไหมหรือมีจุดสังเกตอะไรยังไง
อืม
เอ่อถ้าเป็นตัวเนื้อเนื้อเลยเนี่ยนะคะมัน
ครับ
ค่ะ
จะบอกได้ไม่มากเท่ากับคุณสมบัติในการที่จะ fix ผม
ลองใช้
อื
ใช่
ม
fix เอาไว้แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าทำให้ผมอยู่ทรงได้ยาวนานแค่ไหน
อืม ค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นคุณสมบัติที่ดีแล้วก็เป็นคุณสมบัติที่เจลแต่ละตัวจะมีความสามารถในการที่จะทำให้ผมอยู่ทรงได้แตกต่างกัน
ค่ะ
แปลว่าถ้าเห็นเหนียวเหนียวมาเหมือนกาวเลยก็ไม่ได้แปลว่าจะทำให้ผมอยู่ทรงมากถูกไหม
ขึ้นอยู่ ใช่
อื
ต้องลอง fix ก่อน
ม
ใช่ต้องลองจัดแต่งดูก่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ดูว่ามันตรงกับคุณสมบัติที่เราอยากได้หรือเปล่า
ครับผม
อืม
นะคะ
คุณเป้เจลตัวนี้เนี่ยแพ้ง่ายไหมคะ
อ่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเราใส่สารสกัดจากธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
ไอตัวที่ใช้ในการจัดแต่งทรงผมเนี่ยก็ใช้อยู่เป็นสารที่เอ่อเรียกได้ว่าเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ได้ทำให้เกิดการแพ้แน่นอน
อืมค่ะ อ
อื
นะคะ
าสามารถใช้ได้
ม
ใช่บางคนก็มีความเห็นว่าถ้าเกิดใช้เจลแล้วผมจะแห้งเสียหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็มีสารสำคัญจากธรรมชาติอย่างที่เราบอกไปเขา
อืม
ครับ
จะช่วยเคลือบผมให้ดูนุ่มสลวยได้ด้วยนะคะบำรุงด้วยนั่นเอง
อืม ไม่ต้องกลัวเลย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วตัวต่อมาล่ะคะคุณเป้ ไอ้ตัว
ด้าน
อ่า
สเปรย์เนี่ย
ข้างๆตัว hair spray
ตัวสเปรย์คุณสมบัติเด่นของเขาเลยก็คือเป็นตัวสเปรย์ที่ช่วยลงผมได้ทั่วถึงนะคะแล้วเขาก็ใส่สารสำคัญจากธรรมชาติอย่างที่เราบอกไป
ค่ะ อืม
ครับ
ในชุดของ Bio Herbal
ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้แล้วเขายังมีซิลิโคน
ซิลิโคนเอามาทำอะไรอะคุณเป้
อ่าจะช่วยเคลือบผมให้ดูเงางาม เพราะหลายๆท่านเนี่ยเวลาใช้สเปรย์เข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าผมแห้งกระด้างถูกไหมคะ
ครับ
อื
เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยให้ผมมีลักษณะดูเป็นธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
ม ค่ะ
คงไม่ใช่ซิลิโคนที่เข้าไปใช้สิวบ้านนะไม่ใช่ใช่ไหมเห็นเหมือนกันไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ค่ะซิลิโคนมีหลายแบบค่ะ
อ๋อครับ
ซิเอ่อ ตัวสเปรย์เนี่ยค่ะหมายถึงว่าเป็นเนื้อมันเป็นน้ำถูกไหมคุณเป้
ครับ อ่าครับ
ค่ะถูก
แล้วก็ใช้พ่นออกมา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะอ๋อ
ค่ะ วิธีการใช้พ่นนะคะก็อาจจะห่างจากผมสักประมาณเอ่อหนึ่งฟุตหรือยี่สิบแปดเซนติเมตร
ค่ะ อืมให้เป็นละอองแทน
ครับ โดยประมาณครับ
ใช่ให้เป็นละอองแล้วเราก็ฉีดเป็นจังหวะก็คือไม่ได้ฉีดฉีดแล้วค้างไว้แล้วก็ฉีดแล้วฟึดฟึดแล้วเราก็จัดแต่งทรงผมต่อแล้วก็ฉีด
ชาๆๆอะไรอย่างเงี้ยหรอฉีด
อ่าเป็นชาชาชาก็ได้
ดูลำบาก
เป็นจังหวะ
ลักษณะของขวดสเปรย์อย่างนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะมีแก๊สถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นการใช้การปั๊มนะครับตัว
ใช่ปั๊ม
อ๋อ
ออกมาโดยที่ไม่ใช่เป็นแก๊ส
ค่ะ
อืม
อ๋อโอ้ก็จะดีนะ
เป็นแบบละอองค่ะ
ใช่ไหม
นะคะคราวนี้ต้องถามคุณเป้ค่ะว่าระหว่างสเปรย์กับเจลเนี่ยค่ะ
ใช่
ความแตกต่างในการ fix ทรงผมเนี่ย
อืม ค่ะ
มันมากน้อยกว่ากันไหมคะ
ครับ
หรือว่า
เราจะเลือกใช้ยังไงเนาะ
พอๆกันเออ
อ่าถ้าเราอยากอย่างที่เป้บอก
ครับ
fix ทรงผมให้เรียบเนียนเป๊ะเราก็ใช้ตัวเจลเพราะเขาจะสามารถใส่สารที่ใช้ในการจัดแต่งทรงผมได้เยอะกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วถ้าเกิดอยากเป็นธรรมชาติดู soft ๆระหว่างวันแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ไม่รู้สึกถึงการที่เรียบเป๊ะเกินไปนะก็
ค่ะ
ครับ
ใช้เป็นตัวสเปรย์
อืม
อืม
โอ้มัน
อืม
แล้วถ้าผมเกิดใช้นะตัวเจลนะ
ก็ต้องเลือกใช้นะ
ค่ะ
ตกแต่งทรงผมให้เรียบเนียนใช่ไหมแล้วก็ปิดด้วย
ค่ะ
hair spray อะไรจะเกิดขึ้น
อ๋อไม่ไม่
อยู่ได้ถึงอยู่ได้อีก
สงสัย
อ่า
อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
เพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพในการคงทนในการไว้ทรงผมของเราหรือเปล่าครับ
<laughs> ด้วยตัวเจลอ่ะมันพออยู่แล้วแต่เราจะลงสเปรย์อีกก็ไม่ไม่ว่ากัน
ครับ ครับ
อื
นะคะแล้วก็
อืม
ม
ลืมบอกข้อสำคัญของสเปรย์ไปอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะคะสเปรย์ของกิฟฟารีนตัวนี้เนี่ยจะไม่ก่อให้เกิดคราบขาว
อ๋
อืมโอ้จุดจุด
จำได้ไหมคะ
อ
สำคัญเลยนะ
ใช่เพราะว่าสเปรย์บางครั้งเราใช้ไปเนี่ยเราจัดแต่งทรงผมไปแล้วเรารู้สึกว่ามัน
ครับ
ค่ะ
เป็นทิ้งคราบขาวที่เป็นเหมือนสะเก็ดเอาไว้ที่ผมเรา
อาๆใช่ๆอาค่ะ
ใช่
นะคะมันจะดู
มองไปเหมือนรังแคสิ
ใช่มันจะดูไม่เป็นธรรมชาติ
อืม
ครับ
เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติพิเศษคือไม่ทิ้งคราบขาวเอาไว้นั่นเอง
ค่ะ ตัวนี้เปลี่ยนทรงระหว่างวันได้ไหมมดยัง
อืม
อืม
คงหมกมุ่นอยู่กับการเปลี่ยนทรงนะ เป็นผู้หญิงขี้เบื่อ เช่นตอนเช้าเราเซตมาเป็นแบบนี้
ครับ
ค่ะ
ตอนบ่ายเราอยากจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งตัวนี้ใช้เปลี่ยนได้ไหมคะ หรือว่าผมจะถูก fix เลย
เจ้าตัวสเปรย์เนี่ยเปลี่ยนได้
อืม
อืม
เพราะว่าก็คือ fix แบบ soft ๆเราปรับเปลี่ยนไปแล้วเราก็สเปรย์ซ้ำ
ครับ
แบบธรรมชชาติธรรมชาติมากกว่า
ก็ได้ ใช่ค่ะ
ครับ
เออ ก็น่าสนใจนะคราวนี้ความอันตรายของสเปรย์ล่ะคะคุณเป้
ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า
เช่นแพ้ง่ายไหม
อืม อืม
อืม
ระวังอย่าให้เข้าตาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมแน่นอนสเปรย์ทุกอันระวังอย่าให้เข้าตา
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ฉีดให้ห่างๆแล้วก็เรื่องการแพ้ตัวนี้ใช้อย่างที่บอกใช้สารที่เขาเขาใช้ในเครื่องสำอาง
อืม ค่ะ
ธรรมชาติ ครับผม
ใช่แล้วก็ใช้ใช้สารจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่ได้ก่อให้เกิดการระคายเคืองอะไรมากเป็น
ครับ
อืม
พิเศษนะคะแต่ระวังก็อย่าให้โดนทางหน้าเพราะบางครั้งเนี่ยเราสเปรย์ผมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องปก
มันลอยมาเนาะ
ใช่เราต้องปกป้องผิวหน้าอันบอบบางของเราไว้ด้วย
ก็ถึงต้องมีที่ปิดไง
ค่ะ
ใช่
อาเป็นหน้ากาก
เออ ถามคุณเป้ต่อว่าอย่างพวกเด็กๆ
ปกป้องไว้ก่อน
เวลามีงานโรงเรียนอะไรเงี้ยพี่ตั้มเด็กๆ
ครับ
ค่ะ
หลานๆพี่ตั้มเนี่ย เวลาไปงานโรงเรียนเนี่ยใช้สเปรย์ได้ไหมคะ ตัวนี้มันอ่อน
อืม
ได้
โยนต่อเด็กไหม
เด็กๆใช้ได้ใช้ได้ทุกคนเลยค่ะ
เออ ค่ะ
ดีเลยใช่
เออ เรียกว่าครบถ้วน
ครบ
ครับ
นะคะคุณผู้ชมก็สามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้ได้
ถ้วน
แล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่านนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าต้องการความเรียบเนียนเป๊ะเลยนะคะ ต้องใช้เจลค่ะ แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบเป็นธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะ
อืม
ซอฟต์ๆลงมาหน่อยนะคะ
ครับ
ก็เลือกใช้แบบสเปรย์ แต่ก็มีข้อควรระวังคือ อย่าให้เข้าตา
ใช
ครับ ระมัดระวัง่นิดหนึ่งไม่ดีแน่นอน
เข้าปากก็ไม่ได้นะ นะคะเออ ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ
คุณพนิดาบริสุทธิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเป้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ น้องเป้ครับ ครับผม และท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ต้องการจะติดต่อกับพวกเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ที่ช่องทางอีเมล
ค่ะ
address นะครับ คุณมดครับ
ค่ะ
ที่ Giff Me Five at Giffarine Channel dot com ครับ
หรือต้องการจะเข้าไปชมรายการย้อนหลังนะคะ คลิกเข้าไปได้ง่ายๆเลยค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel ดอท คอม นะคะ
ครับ
หรือต้องการจะเข้าไปกดไลค์เป็นแฟนคลับกันก็ได้นะคะที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Giffarine Channel ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสามคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ